สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ati Present ครับผม อี พี ที่ สี่ ครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ้านนะครับ ที่เป็นบ้านที่สร้างในโครงการครับผม อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับ มีไฮไลท์ตรงที่ว่าบ้านหลังนี้ใกล้เมือง แต่บรรยากาศเหมือนอยู่ชานเมืองครับผม เพราะมีความเป็นส่วนตัว และบริเวณรอบตัวบ้านเนี่ยมีต้นไม้และมีทุ่งนาครับผม และด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ยังมีแม่น้ำลำธารไหลผ่านด้วยครับ และยังมีต้นไม้สองต้นขนาดใหญ่ด้วยครับผม ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำครับผม ราคาอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะในเรื่องของทำเล และบริเวณพื้นที่รอบตัวบ้าน พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านที่มีขนาดเยอะนะครับผม บอกได้เลยว่าคุ้ม จะเป็นยังไงนั้นลองมาดูกันครับผม และตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณทางเชื่อมนะครับผม ทางเชื่อมไปยังโซนฝั่งครัวฝรั่งครับผม โซนรับประทานอาหารและโซนห้องนั่งเล่นครับผม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นโซนทางเดินขึ้นบันไดชั้นสองครับผม และห้องนอนและครัวไทยครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าบริเวณทางเชื่อมเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยครับผม สามารถเดินได้อย่างสะดวกสบายครับผม และตอนนี้ที่ที่ผมยืนอยู่นะครับ เป็นบริเวณโซนห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหาร และโซนครัวฝรั่งครับผม สังเกตได้เลยนะครับว่าโซนเนี้ยเพดานสูงมาก อยู่แล้วรู้สึกสบายผ่อนคลาย รู้สึกปลอดโปร่งมากๆครับผม และบันไดของบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นบันไดที่มีเนื้อที่เยอะนะครับผมสามารถเดินขึ้นไปชั้นสองได้อย่างปลอดภัยสบายหายห่วงครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ห้อง Master Bedroom นะครับผมห้อง Master Bedroom มีขนาดใหญ่มากครับและวิวดีมากๆด้วยถ้ามองจากตรงหน้าต่างนะครับผมจะเป็นวิวของแม่น้ำลำธารครับและมีต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งจะทำให้รู้สึกสดชื่นและสัมผัสกับธรรมชาติครับและห้อง Master Bedroom นะครับยังมีห้อง Walk-in Closet และห้องน้ำภายในตัวครับผม และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ห้องนอนเล็กนะครับผมแต่ขนาดของห้องนอนเล็กไม่เล็กนะครับและห้องนอนเล็กนะครับยังมีระเบียงส่วนตัวครับผมสามารถเดินออกไปสูดบรรยากาศนะครับผมสัมผัสกับธรรมชาติที่อยู่บริเวณรอบๆตัวบ้านได้ครับผม และที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นทางเชื่อมครับทางเชื่อมระหว่างทางเดินไปห้องไหว้พระห้องนอนและห้องน้ำนะครับและยังเป็นระเบียงครับผมที่ถ้ามองลงไปแล้วจะเห็นในโซนของครัวฝรั่งห้องรับประทานอาหารและ ห้องรับแขกครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณในส่วนของด้านข้างของตัวบ้านนะครับผมซึ่งก็จะมีสวนขนาดใหญ่และยังมีศาลาขนาดใหญ่ด้วยสามารถมานั่งพักผ่อนบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณในส่วนของหลังบ้านนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะครับเพราะว่าด้านหลังบ้านของบ้านหลังนี้นะครับยังมีแม่น้ำไหลผ่านครับผมมีต้นไม้สองต้นขนาดใหญ่ด้วยพอมานั่งตรงนี้ก็รู้สึกสดชื่นและรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลยครับผม และนี่ก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเพราะบ้านหลังนี้ใช้วัสดุที่ดีมากๆงานเนียบด้วยครับผมเจ้าของบ้านมีความตั้งใจและใส่ใจในการสร้างบ้านหลังนี้นะครับผม และในเรื่องของราคาและทำเลคุ้มมากๆนะครับยังไงก็ฝากบ้านหลังนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ้านหลังต่อไปผมจะพาไปดูบ้านหลังไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ